Discord, I'm howling at the moon and sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do?
โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง Ice gamer นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเว็บนะครับ ขายสคริปต์นะครับ แล้วก็ขายระบบต่างๆนะครับ โอเคนี่เราต้องล็อกอินก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนล็อกอินนะครับ โอเค สมัครสมาชิกนะครับ ก็อีเมลอะไรก็ได้แล้วแต่ จุด com password นะครับ เอาชื่อโดนใช้มาแล้วนะครับ บายบายไปนะครับ โอเคได้แล้ว ใครมาใช้ซัมกู้มา โอ้โห ขอโทษอภัยในคำหยาบด้วยนะครับ แล้วก็ password เมื่อกี้นะครับ โอเคกันแล้วนะ รอสักครู่เข้าสู่ระบบสำเร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูของในเว็บกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โห มีระบบเจด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ มีระบบเจนะครับ เจสคริปต์นะครับ วินเทอร์อะไรไม่รู้นะครับ รับคนละรอบเกินหนึ่งรอบโดนแบนบัญชีนะครับ ในรายละเอียดไม่มีนะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็นเจเทคดาวคิมไมรถนะครับ ไม่มีนะครับรายละเอียด อันนี้น่าจะมีนะครับ นี่นะครับ อันที่ขายมีนะครับ อันนี้คือของที่เขาเพิ่มไปนะครับ ถูกมากนะครับ ห้าสิบวอลเองอันนี้คือขายเว็บไซต์โคโลนะครับ ไม่รู้อะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ แมปภายในโรงพยาบาลนะครับ แปดสิบวอลนะครับ รายละเอียด นี่นะครับ เป็นภายในโรงพยาบาล ห้องตรวจ ห้องประชุม ห้องใหญ่ ห้องนอนผู้ป่วย ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้จาก เอฟ บี Admin นะครับ Face Admin นะครับ สามารถเอาสคริปต์อะไรมาฝากขายได้นะครับ เว็บนี้นะครับ ติดต่อฝากขายอันนี้นะครับ นี่แหละครับ บังนุก sampshop นะครับ คนติดคนกดไลค์หนึ่งพันกว่าเลยนะครับ อะไรประจานกันแล้ว นี่นะครับ แจกสคริปต์ด้วยนะครับ มาติดตามกันได้นะครับ เป็นเพจที่ดีมากเลยนะครับ โอเค ไปชมคลิป เอ้ย ไม่มีคลิปนี่หว่า อันนี้มารีวิวเฉยๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ